พยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยและแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไปพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ณ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง คาดว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ ในวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ เริ่มมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนตกเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในบริเวณดังกล่าว โดยเฉพาะบริเวณที่ลาดเชิงเขา และพื้นที่ลุ่มต่างๆ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกหนักมาก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยเริ่มมีกำลังแรง โดยจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ ส่วนเรือเล็กในบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน เริ่มมีกำลังอ่อนลง ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งในบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วย พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ ถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบ องศาถึง สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาถึง สามสิบ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สอง องศาถึง สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศาถึง สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สิบหก องศาถึง ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ หก องศาถึง สิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาถึง สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาถึง สามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปด องศาถึง ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาถึง สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้า ถึง สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมาก บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศา ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศา ถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบ ถึง สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด องศาถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ องศาถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ ยี่สิบ องศาถึง ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาถึง สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ห้านาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ